เมื่อเราพูดถึงตัวละครที่โคตร overpower ในแอนิเมชันปะทะ Minecraft ย้ำว่า Minecraft เท่านั้น แล้วก็คงจะนึกถึงตัวละคร King Orange หรือ King ส้ม ผู้ครอบครองไม้กระทาศักดิ์สิทธิ์พร้อม game icon และ Command Block และเขาพร้อมที่จะทำลายโลก Minecraft เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง จะเป็นยังไงกับประวัติ King Orange อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราไปดูกันเลย King Orange หรือ King ส้มเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในแอนิเมชันปะทะ Minecraft ในตอนที่ 22 ชื่อตอนว่า Parkour และปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในแอนิเมชันปะทะ Minecraft Short EP 30 ชื่อตอนว่า The King King Orange นั่นนะ species Stick Figure เป็น Stick Figure ธรรมดาที่เกิดในเมืองนะ มีครอบครัว เพศชายนะ status Active ยังมีชีวิตอยู่ ไม่เหมือน The Dark Lord part ที่แล้ว ก็จะสำหรับ King ส้มเนี่ย จะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครตัวร้ายหลักในแอนิเมชันปะทะ Minecraft Short ซีซั่นที่ 3อ่ะนะ โดยเขาจะโผล่มาอยู่ใน Nether นะพร้อมกับสีม่วง และจุดประสงค์ของเขาที่เขามานั่นก็คือการพาตัวลูกชายของเขากลับมาที่ถูกเกม Minecraft ดูดกลืนเข้าไปนะฮะ ถึงแม้วิธีมันจะป่าเถื่อนไปหน่อยก็เหอะอ๋อแล้วก็สีตัวของ King Orange เนี่ยจะเป็นสีส้มเข้มนะฮะ จะไม่ได้เป็นสีส้มแบบสว่างเหมือน Second Coming โอเคฮะ ต่อไปตามธรรมเนียมฮะ หลังจากที่เราเล่าข้อมูลพื้นฐานเสร็จแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาสปอย โดยผมจะสปอยตามไทม์ไลน์จริงๆนะฮะ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากโดนสปอยก็ข้ามมาณเวลานี้เลย ความจริงแล้วนะฮะคิงส้มเนี่ยก่อนหน้านี้เขาไม่ใช่คนแบบนี้ตั้งแต่แรก ความจริงแล้วเขาเป็นเพียงแค่คนปกติเท่านั้นในเมืองเมืองหนึ่ง คิงส้มในตอนนั้นมีลูกชายอยู่หนึ่งคน คิงส้มเลี้ยงลูกชายคนนี้มาด้วยตัวคนเดียว ถึงแม้เขาจะเหนื่อย แต่เขานั้นก็มีความสุขที่ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกชายของเขา คิงส้มเลี้ยงลูกชายของเขามาตั้งแต่เล็กยันโต และลูกชายของเขานั้นก็คือโกนั่นเอง โกเองเนี่ยถึงแม้จะโตมากแล้วยังไงเขาเนี่ยก็ยังคงรักพ่อของเขาอยู่และเขาก็เล่นกันตลอด นั่นคือช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของคิงส้มในตอนนั้น แต่แล้วในคืนคืนหนึ่งพวกเขาเนี่ยก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยจะออกไปเดินตลาดกัน พวกเขาเนี่ยได้ไปดูอะไรต่างๆ ด้วยกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต ของแต่งตัว ของกิน และนี่คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เมื่อโกนั้นได้ไปสนใจเกมเกมหนึ่งชื่อเกมว่า Minecraft โกที่รู้สึกสนใจเกมนี้ก็เลยวิ่งมาที่บูธของเกม Minecraft ซึ่งในบูธนั้นเนี่ยมันจะจัดโลกจำลองออกมาให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นในโลก Minecraft ได้ ซึ่งโกเนี่ยรู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก เขาเลยขอคิงส้มเนี่ยให้พาเข้าไปเล่นหน่อย ซึ่งคิงส้มเนี่ยก็อนุญาตให้โกเข้าไปเล่นได้ ก่อนที่โกจะเข้าไปนั้นโกนั้นตื่นเต้นมาก ซึ่งพ่อของเขานั้นก็ให้กำลังใจ ก่อนที่โกนั้นจะได้เดินเข้าไป หรือเมื่อโกเข้าไปได้ไม่นาน เขานั้นก็โดนดูดเข้าไปในเกม Minecraft และมันก็ได้ผลครับ โกสามารถเข้าไปอยู่ในเกม Minecraft ได้ โกนั้นรู้สึกดีมากที่เขานั้นได้เล่นเกมนี้สมใจอยาก ซึ่งทุกๆอย่างก็ดูปกติดีครับ โกนั้น craft ทุกสิ่งทุกอย่าง และเขานั้นก็เล่นเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นในเกม รวมถึงพวกพนักงานที่กำลังดูแลระบบเกมอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถช่วยโกได้เช่นกัน ก่อนที่ภายในตัวเกม Minecraft นั้นจะเกิดบั๊กขึ้น เพราะตั้งแต่ที่โกเข้าไปพนักงานนั้นก็ยังไม่ได้ตรวจสอบระบบว่ามันพร้อมใช้งานหรือเปล่า โกนั้นพยายามวิ่งหนีเชื้อ Piggy Corrupt และเขาทำสำเร็จเขาสามารถกดออกมาได้ หรือเมื่อโกออกมาเขานั้นก็พยายามจะหนี คิงส้มก็พยายามจะทำลายประตูไปช่วยเขา และจากการที่เขานั้นอยู่ในห้องนี้นานๆ มันจะทำให้ตัวของเขานั้นสลายหายไป พวกพนักงานเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเช่นกัน พวกเขานั้นจึงเลือกที่จะออกไปช่วยคิงส้มในการเปิดประตู แต่ประตูที่พวกเขาใช้นะมีวัสดุที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถเปิดมาได้ ไม่ว่าเขานั้นจะพยายามช่วยกันแค่ไหน และขณะนี้คือช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของคิงส้ม เขานั้นกำลังจะเสียลูกชายของเขาไป คิงส้มนั้นพยายามทุบประตูเต็มที่เพื่อให้ลูกชายของเขารอด แต่สุดท้ายก็ไร้ผล ลูกชายของเขานั้นโดนดูดเข้าไปในเกม Minecraft และโดนลบหายไปตลอดกาล คิงส้มในตอนนี้นั้นเสียใจมาก เขานั้นแทบจะยังไม่ได้บอกลาลูกชายของเขาด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ลูกชายของเขานั้นก็ได้หายไปแล้ว คิงส้มนั้นมีความรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากที่พนักงานนั้นไม่ได้ตรวจเช็คอะไรให้ดีก่อนทำให้ลูกชายของเขานั้นหายไป คิงส้มนั้นโมโหเป็นอย่างมาก เขานั้นวิ่งเข้าไปใส่เดี่ยวกับ3คน และนั่นแหละ คือช่วงเวลาแรกที่ทำให้คิงส้มเนี่ยกลายเป็นเหมือนปัจจุบันที่พวกเราเห็นกัน ตอนนี้คิงส้มเนี่ยเกลียด Minecraft เป็นอย่างมาก และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่เขายังคงเห็นภาพเหตุการณ์ของวันนั้นอยู่ วันที่ลูกชายของเขานั้นต้องหายไปจากฝีมือของ Minecraft คิงส้มที่โกรธแค้นเนี่ยจึงได้ทำการเริ่มศึกษาเกี่ยวกับ Minecraft ว่า Minecraft เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเขาจะช่วยลูกชายของเขาออกมาได้หรือเปล่าจนกระทั่งคิงส้มเนี่ยคิดไอเดียบางอย่างขึ้นมาที่จะสร้างไม้กระทาที่มันจำเป็นที่ต้องใช้บล็อกจากเกม Minecraft เป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งเขานั้นก็พยายามจะหาบล็อกที่แข็งแกร่งที่สุดมาใส่ในไม้กระทาของเขาจนกระทั่งคิงส้มนั้นได้ไปเจอกับ command block เข้า และบล็อกนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของเขาเนื่องจากบล็อกนี้นั้นสามารถเขียนโค้ดเข้าไปและสามารถใช้คำสั่งได้ เขานั้นจึงได้ไปซื้อ command block มาเพื่อจะเอามาใช้กับไม้กระทาของตัวเอง ต่อไปเมื่อเขานั้นได้บล็อกอันทรงพลังมาแล้วต่อไปก็เหลือแค่คาถา ซึ่งตัวของคิงส้มเนี่ยก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันกว่าไม้กระทาของเขาเนี่ยมันถึงจะใช้ได้ และในที่สุดเขานั้นก็สามารถสร้างไม้กระทาที่สามารถใช้ command block ได้ แต่สุดท้ายแล้วบล็อก Command Block เนี่ยก็ไม่มีความสามารถมากพอคิงส้มเนี่ยก็เลยจำเป็นที่ต้องหาบล็อกที่ทรงพลังกว่า Command Block ซึ่งเขาก็เจอจริงๆ มันก็คือ Minecraft Game Icon แต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่า location ของมันเนี่ยไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนคิงส้มเนี่ยจึงหัวร้อนมากๆ แต่ในขณะที่เขานั้นกำลังตามหา Game Icon อยู่นั่นเอง เขาก็ได้ไปเจอกับ Second Coming และแก๊ง Power Ranger เองก็เช่นกัน ซึ่งในตอนนั้นแก๊ง Power Ranger และ Second Coming เป็นผู้ครอบครอง Minecraft Game Icon คิงส้มเนี่ยจึงมีเป้าหมายก็คือการไปที่นั่น คิงส้มเนี่ยจึงได้ทำการติดป้ายประกาศจับไอ้เจ้าพวกแก๊ง Power Ranger และ Second Coming เอาไว้ ซึ่งเจ้าป้ายประกาศจับที่เขาเนี่ยได้ติดเอาไว้ทำให้สีม่วงเนี่ยเดินทางมาหาเขา เพราะว่าสีม่วงเนี่ยก็เคยรับมือกับเจ้าพวกนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งคิงส้มที่เห็นแววของสีม่วงว่าสีม่วงจะช่วยเขาได้เนี่ยก็เลยเอาสีม่วงเข้าทีมมา ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่นั้นจะได้ทำการเปิดประตู Nether และพวกเขานั้นก็ได้เข้าไป และเมื่อคิงส้มและสีม่วงได้เดินทางมาถึงโลกแห่งนี้ พวกเขานั้นก็ได้ทำการยึดปราสาทของพวก Piglin ทำให้ Piglin ทุกตัวเคารพเขาและตั้งตนเป็น king และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของคิงส้ม ต่อมาคิงส้มได้ใช้สีม่วงให้ไปพาแก๊ง Power Ranger ไปเล่น parkour และหลังจากที่ทุกคนนั้น parkour เสร็จทุกคนนั้นก็จะถูกจับไปอยู่คนละห้องทำให้แยกกัน รวมถึงคิงส้มก็ได้พา Piglin ฝีมือดีที่พอจะสู้กับแก๊ง Power Ranger ได้มากันทางออกเอาไว้ ซึ่งนั่นก็ทำให้แก๊ง Power Ranger เนี่ยไม่สามารถออกไปไหนได้เลย ซึ่งมันก็เข้าแผนของคิงส้มที่กะจะไปเอา Minecraft Game Icon แบบง่ายๆ แต่แล้วสุดท้ายก็ผิดแผนนะผมนะ เพราะว่าหนึ่งในแก๊ง Power Ranger อย่างสีเขียวเนี่ยสามารถออกมาจาก parkour ได้ก่อน และสีเขียวนั้นก็ได้ยินแผนการทั้งหมดที่คิงส้มนั้นมันคุยกับสีม่วงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี Piglin เนี่ยได้มารายงานกับคิงส้มว่าไอ้เขียวเนี่ยมันสามารถออกมาจาก parkour ที่คิงส้มสร้างได้แล้ว คิงส้มเนี่ยจึงหัวร้อนมาก และเขานั้นก็สั่งตามล่าแก๊ง Power Ranger ทันที และในขณะนั้นเองคิงส้มเนี่ยก็สามารถจับสีเขียวได้พอดี เขาจึงได้เอาสีเขียวเนี่ยไปขังไว้ในคุก ส่วนคนที่สามารถออกมาจากการ parkour ได้ก็มีอยู่อีก 2 คนนะฮะก็คือสีฟ้าและสีเหลือง สีฟ้าและสีเหลืองนะได้ทำการวิ่งหนีการจับกุมของลูกน้องของคิงส้ม ซึ่งก็สำเร็จฮะทั้งสองคนเนี่ยได้ทำการกระโดดเข้าไปในประตู portal และสีเหลืองกับสีฟ้านั้นก็ได้เข้ามาในโลกของ Titan Ravager ซึ่งลักษณะของมันก็จะเหมือนกระทิงตัวใหญ่อะนะ ซึ่งสีฟ้าและสีเหลืองนะก็จำเป็นที่ต้องหาทางรับมือให้อาหารมันให้ได้ ไม่งั้นไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันจะกินวิลเลจเจอร์จนหมด ซึ่งในขณะที่วิลเลจเจอร์สองคนนั้นกำลังจะถูกกิน คิงส้มที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ก็ได้มาช่วยพวกเขาเอาไว้ ส่วนสาเหตุที่เขาช่วยนั้นเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะซื้อใจสีฟ้าและสีเหลืองและจับไปขังเหมือนไอ้เขียว ก่อนที่คิงส้มเนี่ยจะได้พาทั้งสองคนเนี่ยมานั่งบัลลังก์ที่เขาสร้างเพื่อซื้อใจทั้งสองคน ซึ่งณขณะนี้เนี่ยคิงส้มเนี่ยก็กำลังรอ Minecraft Game Icon จากสีม่วงอยู่ ซึ่งรู้สึกว่าสีม่วงเนี่ยใช้เวลาเอานานไปหน่อยจนสีเขียวเนี่ยสามารถบุกเข้ามาและบอกแผนการทุกอย่างให้กับสีเหลืองและสีฟ้าได้ และเมื่อทุกคนรู้แผนการของคิงส้มแล้วคิงส้มจะเก็บพวกเขาไว้ทำไมล่ะ ถ้าเกิดรู้แผนการหมดแล้ว นี่ก็คงจะเป็นแผนการสุดท้ายที่พวกแกจะได้เห็น คิงส้มกล่าวก่อนที่พวกเขานั้นจะได้เข้าต่อสู้กัน ซึ่งเมื่อเอาจริงๆพอพวกเขาต่อสู้กันแล้วคิงส้มเนี่ยก็โดนล้มได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากแก๊ง Power Ranger 3 คนเนี่ยใช้แผนที่จะทำการดึงไม้กระทาของคิงส้มไม่ให้เขาเนี่ยไม่สามารถใช้พลังได้ ซึ่งในขณะที่คิงส้มกำลังจะแพ้นั่นเองสีม่วงนั้นก็สามารถขโมย Game Icon มาได้สำเร็จ ซึ่งนั่นก็ทำให้ของทุกอย่างที่มาจาก Game Icon ที่พวกแก๊ง Power Ranger ใช้นั้นจะถูกดูดหายไปทั้งหมด ซึ่งมันเป็นจังหวะเหมาะมากในขณะที่ทุกคนนั้นกำลังตกใจอยู่คิงส้มนั้นก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้ด้วยการไปขโมยไม้กระทาของเขาคืนก่อนที่จะจับสีเขียว สีฟ้าและสีเหลืองกลับเข้าไปในกรง ซึ่งตอนนี้แผนทุกอย่างก็ลงล็อกสำหรับคิงส้มฮะ เขาเนี่ยสามารถจับสีแดงได้เหลือเพียงแค่ Second Coming คนเดียว แล้วตอนนี้เขาก็ได้ Minecraft Game Icon มาเรียบร้อย และคิงส้มก็ไม่รอช้าทิ้ง Command Block และใช้ Minecraft Game Icon ก่อนที่เขานั้นจะโชว์พลังเล็กๆน้อยๆของเจ้า Minecraft Game Icon ที่เขานั้นตามหามานาน ก่อนที่คิงส้มนั้นจะได้เริ่มแผนการต่อไปก็คือการทำลาย Minecraft ก่อนที่คิงส้มนั้นจะได้สร้าง black hole ขนาดใหญ่เพื่อจะมาดูดโลก Minecraft ไปหายไป แต่ในขณะนั้นเอง Second Coming ที่มากับ Minecraft Game Icon อีกอันหนึ่งก็ได้เข้าขัดขวางคิงส้มมาไว้ ก่อนที่ Second Coming เองก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนของเขาพร้อมกับเสกอาวุธให้ ก่อนที่คิงส้มนั้นจะมาต่อยกับ Second Coming ต่อด้วยพลัง GM ทั้งสองคนนั้นพยายามใช้กลยุทธ์ทั้งหมดที่ตัวเองมีในการจัดการศัตรู ซึ่งในบางจุดคิงส้มนั้นก็เสียเปรียบ Second Coming เหมือนกัน เนื่องจากในบางครั้งเขานั้นก็ไม่สามารถตั้งตัวได้ทันกับการโจมตีที่เร็วของ Second Coming รวมถึงกลยุทธ์ใหม่ๆที่ Second Coming ใช้ก็เช่นกัน Second Coming นั้นพยายามที่จะไปทำลาย black hole แต่ว่าคิงส้มนั้นก็มาหยุดเขาเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะเสกลูกไฟมหาศาล ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้ Second Coming นั้นจำเป็นที่ต้องเปิดประตูมิติเพื่อว้าไปเจ้าลูกไฟพวกนั้นไปที่อื่น และผลจากการต่อสู้นั่นเองทำให้เขานั้นไม่ได้ช่วยไอ้ม่วงไปหนึ่งช็อตทำให้ไอ้ม่วงนั้นงอนเขา และผลจากการเปิด black hole นั่นเองทำให้ gravity นั้นเปลี่ยน ซึ่งนั่นก็ทำให้แก๊ง Power Ranger และทุกๆอย่างเนี่ยลอยกันไปหมด และผลจากการที่ Second Coming เนี่ยได้ทำการเปิดประตูมิติเอาไว้ทำให้พวกเขาเนี่ยหลุดเข้าไปในนั้น นายแดงไปโผล่ที่ Monster School สีม่วงและสีเขียว ไปโผล่ที่ Note Block Universe สีฟ้าและสีเหลืองปล้น Command Block ก่อนที่พวกเขานั้นจะไปเดทกันต่อที่หมู่บ้าน Villager ของ Titan Revenger ตัดมาที่ Second Coming กับคิงส้มสองคนนี้นั้นสู้กันด้วยความเมามัน คิงส้มนั้นพยายามขัดขวาง Second Coming ที่พยายามจะไปทำลาย black hole จนสุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ คิงส้มเนี่ยตื่นมาอีกทีก็พบว่าบล็อกของเขาและ black hole ที่เขาสร้างไว้เนี่ยมันหายไปแล้ว ซึ่งมันเกิดจากการระเบิด แต่ยังไม่ทันที่คิงส้มจะได้ทำอะไร The Warden และ Second Coming นั้นก็ได้โผล่มาซะก่อน ซึ่งท่านผู้ชมถ้าเกิดเล่น Minecraft มาก็น่าจะรู้ดีนะครับว่า Warden เนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน แล้วคิงส้มที่ตัวเปล่านะขนาดนั้นเนี่ยจะทำอะไรได้ครับผม คิงส้มเจอ Warden ไม่รอช้าฮะใส่เกียร์หมา คิงส้มจังหวะนี้วิ่งอย่างเดียวนะไม่สนใจไม่สู้ด้วยจนกระทั่งคิงส้มนั้นได้เจอกับบล็อกทองแถวๆนั้นที่เขาวางเอาไว้เอามาสู้กับ Warden ซึ่งมันก็พอที่จะใช้แทนกันได้อะนะ แต่สุดท้ายบทสรุปของการต่อสู้ก็คือคิงส้ม แต่ก็โชคดีของคิงส้มนะที่เขาไม่เป็นไรมาก แต่สิ่งที่เขาโชคดีไปกว่านั้นเลยก็คือคิงส้มเนี่ยได้เจอ Minecraft Game Icon ที่เขาทำหล่นไว้แล้ว และในตอนนี้เขานั้นก็อยู่ในโหมดที่พร้อมสู้แบบสุดๆ ก่อนที่เขานั้นจะพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว และเขานั้นก็ได้เข้าต่อสู้กับ Warden และ Second Coming ในทันที ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิด Second Coming เนี่ยไม่มีบล็อก Minecraft Icon เหมือนกันก็ไม่สามารถสู้คิงส้มได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งคู่เนี่ยก็โดนบล็อก Netherite ของคิงส้มเนี่ยจับเอาไว้ แต่ในขณะที่คิงส้มกำลังจะเอาบล็อก Minecraft ไปใส่ในไม้กระทานั่นเอง คิงส้มเนี่ยถูกขัดขวางด้วยสีแดงและเพื่อนจากกีฬาสีของเขา คิงส้มเนี่ยจึงไม่รอช้ารีบเข้าไปโจมตีสีแดงในทันที แต่นั่นก็ไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่เนื่องจากคิงส้มนั้นก็โดนแก๊งกีฬาสีของสีแดงเล่นอยู่เหมือนกัน แถมเจ้าเอนเดอร์แมนที่เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมเนี่ยก็ยังไปช่วยวอร์เดนกับ Second Coming ออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นสมาชิกทีมของ Second Coming ในตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็น 6 รุม 1 ทั้ง 6 คนนั้นรุมกระทืบคิงส้มด้วยกลยุทธ์ที่ตัวเองมี ซึ่งพวกเขาทั้ง 6 คนนั้นสามารถ combo ร่วมกันได้อย่างน่าเหลือเชื่อจนกระทั่งสีแดงนั้นคิดอะไรบางอย่างออกในเมื่อบล็อกทองนั้นมีพลังงานที่ไม่มากพอเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น Netherite แม่งเลยซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังสู้กันอยู่นั่นเองสีแดงก็ได้วิ่งเข้าไปและ uppercut ด้วยไม้กระทาจนเขานั้นหายไปเลย ดูเหมือนว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยกำลังจะจบลงนะแต่ว่าไม่คิงส้มเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับบล็อก Minecraft Icon 2 อัน และผลจากการที่คิงส้มนั้นมีบล็อก Minecraft Icon 1 2 อัน เขานั้นสามารถเปลี่ยนรูปร่างของบล็อกได้ และเขานั้นยังสามารถเสกร่างเงาของพวก Minecraft ได้อีกด้วย ซึ่งหลังจากยืนจ้องหน้ากันอยู่สักพักหนึ่งก็เริ่มสู้ คิงส้มนั้นได้ให้ร่างเงาของวอร์เดนนั้นจับสีแดงเอาไว้เพื่อที่เขานั้นจะได้เอาไม้กระทาของเขาคืน ซึ่งคิงส้มก็สามารถทำมาได้สำเร็จ แต่ในขณะนั้นเอง ไททันเรเวนเจอร์สีฟ้าและแฟนของเขาสีเหลืองที่มาพร้อมกับไม้กระทา command block ได้มาช่วยพวกเขาเอาไว้ และทีนี้เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นไททันเรเวนเจอร์นั้นสามารถโจมตีคิงส้มไปได้หลายรอบ ซึ่งแน่นอนว่าคิงส้มเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมาก แถมยังใช้ดาบ Netherite ที่เขาสร้างมาจากบล็อกในการโจมตีอีกด้วยก่อนที่ไม่นานเขาจะเสกร่างเงาของไททันเรเวนเจอร์มาสู้กับตัวมันเอง และยิ่งการต่อสู้ดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยคิงส้มเนี่ยก็มักจะเสกร่างเงาออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้ฝั่งของ Second Coming เนี่ยสู้ได้ยากเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะขโมยบล็อกมาให้ได้ ซึ่งในขณะที่สีแดงเนี่ยกำลังโจมตีคิงส้ม คิงส้มเนี่ยก็สามารถจับสีแดงได้ และเขาเนี่ยก็โดนจับคืนโดยสีเหลืองเช่นกัน แต่คิงส้มที่เคยใช้ command block มาก่อนเนี่ยก็สามารถหลุดออกจากการควบคุมของ command block ได้แบบง่ายๆ ก่อนที่คิงส้มมันจะได้เสกร่างเงาของทุกๆคนอย่างละ2ถึง3ซึ่งในตอนที่สถานการณ์นั้นก็กำลังย่ำแย่เป็นอย่างมาก คิงส้มได้ทำการรวมบล็อกทั้งสองเข้ามาเป็นหนึ่ง และเขานั้นก็ได้สุดยอดบล็อก ultimate Minecraft Game Icon และเขาก็ไม่ลังเลที่จะใช้มัน แต่ยังไม่ทันที่คิงส้มเนี่ยจะได้ทำอะไร สีม่วงเนี่ยก็ได้เข้ามาซัดหน้าคิงส้มซะก่อน ก่อนที่สีม่วงเนี่ยจะได้ใช้พลังของไม้กระทาในการเคลียร์พวกร่างเงา ซึ่งคิงส้มเนี่ยก็พยายามที่จะเอาไม้กระทาของเขาคืนให้ได้ แต่ก็โดนขัดขวางโดยทุกคน ทุกคนเนี่ยพยายามจับตัวคิงส้มเอาไว้ให้คิงส้มเนี่ยไม่สามารถขยับไปไหนได้ แต่สีม่วงที่เขาได้ไม้กระทาไปเนี่ยเขาเองก็ไม่รู้วิธีการปิด black hole เหมือนกัน ซึ่งในขณะนั้นเองไททันแลเวนเจอร์เนี่ยก็สามารถจัดการร่างเงาของตัวเองได้และกำลังจะตรงมาทำร้ายคิงส้ม แต่สีเหลืองเนี่ยก็ได้ห้ามมาไว้ก่อน ซึ่งในขณะที่สีเหลืองกำลังเผลอนั่นเองคิงส้มเนี่ยก็ได้ทำการขโมยไม้ command block ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนนั้นจำเป็นที่ต้องต่อสู้กับคิงส้มอีกครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วทุกคนเนี่ยก็พลาดและคิงส้มเนี่ยก็สามารถไปขโมยไม้ Minecraft Icon ของเขาคืนได้ ซึ่งนั่นมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยกลับมาสู้ลำบากอีกครั้งหนึ่ง
เอาจริงให้ไททันลาวันเจอร์ฆ่ามันตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะ
ซึ่งหลังจากที่คิงส้มได้ไม้ Minecraft Game Icon ของเขาคืนเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ทำการสร้างร่างเงาของทุกคนรวมกัน ซึ่งร่างเงาร่างนี้เนี่ยมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ในขณะนั้นเอง ซึ่งในขณะนั้นเองอาจารย์ฮีโร่บายเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อพานักเรียนของเขาเนี่ยกลับไปเรียน แต่ว่าโครงกระดูกแมนเนี่ยก็ได้บอกว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยกำลังโดนทำร้ายโดยคิงส้ม ซึ่งแน่นอนหัวอกคนเป็นอาจารย์เนี่ยไม่ยอมให้นักเรียนของตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายอยู่แล้ว เขาก็เลยบินเข้าไปหาคิงส้มแบบซึ่งซึ่งหน้า ก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะได้เริ่มเข้าต่อสู้กัน ซึ่งจากที่ฮีโร่บายได้เข้าต่อสู้กับคิงส้มเนี่ยคิงส้มเนี่ยก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบทันที เนื่องจากฮีโร่บายเนี่ยโคตรเก่ง แถมยังสามารถทำลายร่างเงาของเขาได้ภายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ไหนจะฮีโร่บายที่สามารถแยกร่างออกมาเป็นสตีฟหลายๆคนโจมตีคิงส้มได้อีก ซึ่งนั่นก็ทำให้คิงส้มเนี่ยจำเป็นที่ต้องสู้กับฮีโร่บายด้วยความทุลักทุเลอยู่พอสมควร แถมฮีโร่บายเนี่ยยังมี God Speed อีก เขาเนี่ยโดนฮีโร่บายโจมตีด้วยความเร็ว แถมเขาเนี่ยยังโจมตีฮีโร่บายไม่โดนเลยสักรอบ แถมฮีโร่บายเนี่ยยังมี combo โหดไปใช้กับคิงส้มอีกด้วย ซึ่งคิงส้มเองเนี่ยก็ทนถูกฮีโร่บายโจมตีอยู่นาน จนกระทั่งเขาเนี่ยเจอวิธีเอาคืนฮีโร่บาย เขาเจอโดยบังเอิญในขณะที่เขาเนี่ยกำลังสู้กับพวกสตีฟอยู่ เขาเนี่ยได้ใช้ Minecraft Game Icon ของเขาในการดูดพวกสตีฟเข้ามาอยู่ใน Game Icon ซึ่งเมื่อคิงส้มรู้อย่างนั้นเขาเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปสู้กับพวกสตีฟในทันที สตีฟที่เข้ามาหาคิงส้มเนี่ยก็โดนดูดไปทีละคน 2 คน 3 คน 4 คนจนกระทั่งคิงส้มเนี่ยสามารถไล่ต้อนฮีโร่บายและสามารถดูดเขาได้สำเร็จ แต่ในขณะนั้นเองฮีโร่บายเนี่ยก็สามารถสลัดดูดออกมาจากเกม Minecraft Icon ได้และเข้าไปสิงร่างของสีแดง และหลังจากนั้นสีแดงเนี่ยโดนสิงปุ๊บก็คลั่งทันที เขาเนี่ยได้ใช้บล็อก obsidian ต่อตัวเป็นตัวสติ๊กแมนยักษ์เหมือนกับที่เขาเนี่ยเคยใช้กับเพื่อนๆของเขาในตอนแรก ซึ่งรู้สึกว่าเจ้าสติ๊กแมนยักษ์เนี่ยจะต้อนไม่ไหวแล้วทำให้ไททันเลเวนเจอร์นั้นจะต้องเข้ามาจัดการกับคิงส้ม แต่ว่าไททันลาเวนเจอร์นั้นก็ถูกดูดซะเอง ก่อนที่คิงส้มนั้นจะดูดเจ้าสเกเลตันเข้าไปอีกคนหนึ่งตอนนี้ทีมของ Second Coming นั้นเสียพลกำลังที่สำคัญไปแล้ว2คน และหลังจากนั้นสติ๊กแมนยักษ์นั้นก็ได้เข้าไปรับช่วงต่อด้วยการไปสู้กับคิงส้มต่อ แต่คิงส้มที่เคยเห็นเคสนี้มาแล้วก็ได้ทำการทำลายเกราะของสีแดงออก แล้วก็พยายามดูดฮีโร่บายออกมาจากตัวของสีแดงให้ได้ และคิงส้มก็ทำมันสำเร็จ คิงส้มนั้นสามารถดูดฮีโร่บายออกมาจากตัวของสีแดงได้สำเร็จ ซึ่งผลจากการกระทำนั้นทำให้ทีมของ Second Coming นั้นอ่อนลงมากๆ เนื่องจากตอนนี้ไม่มีเดอะแบกของทีมแล้ว และสไปเดอร์นั้นก็จะเป็นรายต่อไปที่โดนดูดเข้าไปใน Minecraft Game Icon แต่ทีมของ Second Coming นั้นก็ไม่ยอมแพ้ พยายามกำจัดคิงส้มให้ได้ และ Enderman นั้นก็เป็นรายต่อไปที่จะโดนดูดเข้าไปใน Minecraft Game Icon ก่อนที่รายสุดท้ายจะเป็น Warden และในตอนนี้พวกเขาทุกคนนั้นได้เสียพลกำลังของตัวละครใน Minecraft ไปแล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือตอนนี้คิงส้มเนี่ยกำลังจะเปิด Black Hole ขั้น 3 ที่จะสามารถดูดทุกอย่างได้เร็วขึ้น ซึ่งตอนนี้คิงส้มเนี่ยก็กำลังจะทำลายโลก Minecraft แล้วล่ะ และทุกๆอย่างนั้นก็เกิดขึ้นจากบั๊กของเกมเพียงบั๊กเดียว ทุกประตูมิติที่พวกเขานั้นเคยไปทุกโลก dimension ที่พวกเขาเคยไปโดนดูดหายไปทั้งหมด แต่ว่าสีม่วงบวกแก๊ง Power Ranger ของเรานั้นก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้และสู้ต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาทุกคนนั้นไม่มีใครสามารถทำอะไรคิงส้มได้เลยที่มีพลังแบบระดับพระเจ้าอยู่ในตอนนี้ไม่ว่าพวกเขานั้นจะช่วยกันสู้หรือรวมพลังกันมากแค่ไหน พวกเขานั้นก็ไม่สามารถทำแม้แต่รอยขีดข่วนให้คิงส้มได้ และในขณะนั้นเอง Second Coming เนี่ยก็โดนลำแสงของ Minecraft Game Icon จนเขาเนี่ยปลิวไป รวมถึงทุกๆคนที่โดนลำแสงนั้นไปก็เช่นกัน ทุกๆคนเนี่ยมีแววว่ากำลังจะติดบั๊กและหายไปเหมือนกับลูกของคิงส้มไม่มีผิด แต่ก็เหมือนเดิมพวกเขานั้นก็ยังคงไม่ยอมแพ้และพยายามสู้กับคิงส้มต่อไป ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขานั้นมีแววว่ากำลังจะหายไปทุกทีทุกที ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทุกๆคนเนี่ยมีอาการบั๊กที่ชัดเจนมากขึ้น และถ้าเกิดขืนพวกเขาเนี่ยยังสู้แบบนี้ต่อไป มีหวังพวกเขาเนี่ยได้โดนลบแน่ ซึ่งในตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยก็หมดสภาพลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสีม่วงน่ะเขาน่ะยังคงไม่ยอมแพ้ทุกๆคนมีเพื่อนมีอะไรที่ต้องดูแลมากมาย แต่ตอนนี้เขานั้นไม่มีอะไรอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เขาต้องการในตอนนี้ก็คือการหยุดคิงส้มเพียงเท่านั้น ถึงแม้สีเขียวหรือคนอื่นๆจะห้ามเขานั้นก็ไม่ฟังอีกแล้ว สีม่วงนั้นได้ทำการเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับคิงส้ม และไม่สนใจภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่ช้า สีม่วงนั้นไม่สนใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเขานั้นก็ได้ทำการบินเข้าไปขโมยบล็อกของคิงส้ม และแน่นอนคิงส้มนั้นสามารถสกัดสีม่วงเอาไว้ได้ แต่เขานั้นก็ไม่ยอมแพ้พยายามจะขโมยบล็อกให้ได้ ถึงแม้ว่าตัวของสีม่วงเองจะต้องหายไปก็ตาม ยังไงเขานั้นก็จะต้องช่วยเพื่อนฝูงเขาไว้ให้ได้ สีม่วงเองก็พยายามตะเกียกตะกายเพื่อจะไปขโมยบล็อกจากคิงส้มให้ได้ ซึ่งคิงส้มเองภาพเหตุการณ์ที่เขานั้นเสียลูกชายไปในวันนั้นก็วนกลับเข้ามาในหัวของเขาอีกครั้งหนึ่ง คิงส้มพยายามจะสลัดภาพนั้นออก แต่ว่าเขานั้นก็ทำไม่ได้ และยิ่งเขาเห็นสีม่วงมากเท่าไหร่ ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นก็ย้อนกลับมาหาเขาทุกครั้ง และในขณะนั้นเองคิงส้มเนี่ยก็ได้นึกถึงมิตรภาพที่สีม่วงมีให้กับเขา รวมถึงลูกชายของเขาด้วยก็เช่นกัน และยิ่งคิงส้มคิด เขานั้นก็ยิ่งรู้สึกผิด สิ่งที่เขานั้นทำลงไปในตอนนี้กับสิ่งที่เขานั้นเคยสัญญาไว้มันไม่เห็นตรงกันเลย ตอนนี้คิงส้มเนี่ยได้รู้ตัวแล้วว่าเขาเนี่ยกำลังทำผิดพลาดอย่างมหันต์และในขณะนั้นเองสีม่วงเนี่ยก็กำลังจะสลายหายไปแล้วล่ะ คิงส้มเนี่ยไม่รอช้า ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นที่เขาเนี่ยไม่สามารถช่วยลูกชายได้นะกลับมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้เขาจะไม่ทำผิดพลาดครั้งที่สองเขานั้นรีบวิ่งไปหาสีม่วงในทันที คิงส้มนั้นพยายามวิ่งตามสีม่วงอย่างสุดชีวิต รวมถึงนึกภาพเหตุการณ์เก่าๆที่เขานั้นเคยทำกับสีม่วงเอาไว้ และตอนนี้คิงส้มเนี่ยไม่สนใจแล้วว่าตัวเขาเนี่ยจะหายไปหรือเปล่า เขาเพียงแค่ต้องการที่จะไปช่วยสีม่วงเพียงแค่นั้น แต่สุดท้ายแล้วสีม่วงเนี่ยก็โดนลบหายไปรวมถึงตัวเขาเองด้วยก็เช่นกัน คิงส้มเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็พบว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในห้องสีขาวและเขานั้นก็ได้เจอกับบ้านของตัวเอง ซึ่งในบ้านตอนนี้เนี่ยทุกๆอย่างเนี่ยได้หายไปหมด ไม้กระทาที่เขาทำไว้หรือทุกๆอย่างเนี่ยได้หายไปหมดแล้วก่อนที่ไม่นานเนี่ยเขาจะได้เห็นแอนิเมชันบางอย่างที่ถูกวาดขึ้นบนกำแพงบ้านของเขา มันคือตัวของเขาและลูกชายของเขาที่เล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่แล้ววันหนึ่ง Minecraft ก็ได้ทำการดึงลูกชายของเขาและหายไปตลอดกาล คิงส้มเนี่ยโกรธมาก และเขาเนี่ยก็ได้ทำการทำร้าย Minecraft ซึ่งนั่นก็เหมือนกับการทำร้ายลูกของเขาเองเช่นกัน คิงส้มเองที่ไม่สามารถทนเห็นภาพนั้นได้เนี่ยเขาเองก็พยายามจะพังกำแพง แต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาสามารถทำมันได้สำเร็จในที่สุด และไม่นานเขาเองเนี่ยก็ได้เจอกับสีม่วง ซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ย Second Coming เนี่ยก็สามารถหยุดเหตุการณ์ทุกอย่างได้พอดี ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ในที่สุด รวมถึงสีม่วงและคิงส้มเนี่ยก็กลับมาด้วย ซึ่งในฉากจบ happy ending ที่ทุกๆคนเนี่ยกำลังมีความสุขส่งทุกคนกลับบ้านอยู่นั่นเอง คิงส้มเนี่ยก็ได้ให้สีม่วงเลือกว่าจะไปอยู่กับเขาหรือจะอยู่กับแก๊ง Power Ranger ซึ่งสีม่วงเนี่ยเลือกที่จะไปอยู่กับคิงส้ม ซึ่งใน end credit เนี่ยทุกๆคนเนี่ยก็จะได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดของคิงส้มจะได้จบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ทุกคนครับในที่สุดมันก็สามารถอ่านมันจบได้ เย้ โอเคต่อไปเรามาดูทางด้านลักษณะนิสัยของคิงส้มกันดีกว่านะว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไงบ้างคิงส้มเนี่ยอย่างแรกเลยคือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะแล้วก็คิงส้มเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆสังเกตได้จากตอนที่เขาเนี่ยสร้างกระทาขึ้นมาเขาเนี่ยก็ทำพลาดไปหลายรอบแต่เขานั้นก็สามารถสร้างกระทาขึ้นมาได้เนื่องจากเขาเนี่ยไม่ยอมแพ้ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคิงส้มเนี่ยปกติจะเป็นคนที่ใจดีนะฮะแต่หลังจากที่เขาเสียลูกชายไปเนี่ยเขาเนี่ยก็เป็นคนที่โหดเหี้ยมมากขึ้นซึ่งหลังจากจบ EP ที่ 30 ไปเนี่ยคิงส้มเนี่ยก็สามารถคิดได้แล้วก็กลับไปเป็นเหมือนแต่ก่อนนะฮะแล้วก็เหมือนกับ The Dark Lord ฮะคิงส้มเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ฉลาดที่สุดในแอนิเมชันเหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยแกจะไม่ค่อยได้โชว์ skill ความฉลาดมากสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะแบบสู้อย่างเดียวนะแต่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่า skill ในการใช้ command block ของแกเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่วซึ่งก็ต่างจากพวกสีส้มหรือสีเขียวที่แต่ไอ้เจ้าพวก Minecraft Game Icon แรกๆที่พวกเขาเนี่ยยังใช้กันไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่อะนะแล้วก็อีกนิสัยหนึ่งของคิงส้มเลยเนี่ยก็คือถึงแม้เขาเนี่ยจะเป็นคนที่จริงจังนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่โหดร้ายไปบ้างแต่ไงเขายังเป็นคนที่มีอารมณ์ขันเหมือนแต่ก่อนนะฮะก็อย่างเช่นตอนที่พวกเขาเนี่ยสู้กับ Second Coming ครั้งแรกๆนะเขาก็ยังเปิดเพลงฟังสู้กับพวก Second Coming อยู่เลย โอเคฮะต่อไปเรามาดูพลังและความสามารถของคิงส้มกันดีกว่าก็ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้วันนี้นะว่าคิงส้มเนี่ยพลังของเขาส่วนใหญ่จะมาจากไม้กระทาที่เขาใช้นะฮะโอเคสำหรับบล็อกอันแรกของคิงส้มเนี่ยก็คือ Gold Block ครับผมหรือบล็อกทองนั่นเองโดยเจ้าบล็อกทองหรือ Gold Block เนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการสร้าง หรือไม่ได้มีความสามารถในการเสกลูกไฟหรือลูกธนูใดๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ความสามารถของ Gold Block เนี่ยก็คือเมื่อเอา Gold Block เนี่ยไปติดตั้งกับไม้คทาจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีพละกำลังที่มากขึ้น โดยพละกำลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจนสามารถทำลาย obsidian และป้องกันการโจมตีของ Warden ได้แต่ข้อเสียของเจ้าไม้กระทา Gold Block เลยเนี่ยก็คือจะทำให้คุณเนี่ยโจมตีได้ช้าลงเนื่องจากไม้กระทาเนี่ยมันหนักนั่นเองต่อมาฮะพลังที่2 Netherite Block โดยเจ้า Netherite Block เนี่ยมันก็จะเหมือนกับบล็อกทองเลยนะก็คือจะเพิ่มพละกำลังเมื่อติดตั้ง แต่ข้อแตกต่างก็คือ Gold Block เนี่ยจะมีพละกำลังแค่พอสามารถป้องกันการโจมตีของ Warden ได้ แต่ว่าเจ้า Netherite Block เนี่ยสามารถตี Warden ให้ปลิวได้ ซึ่งถ้าเกิดคุณจะใช้ Netherite Block ในการตี Titan Ravager ให้หายไปก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่ และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเจ้า Netherite Block เนี่ยสามารถตีเป็นวงกว้างได้ รวมถึงเจ้าไม้กระทา Netherite Block เนี่ยก็สามารถทำลายบล็อก Netherite แล้วก็สามารถทำลายบล็อก Bedrock ได้ แต่แน่นอนว่าของดีขนาดนี้ยังไงก็ต้องมีข้อเสียฮะ ก็คือคุณเนี่ยจะขยับตัวแทบไม่ค่อยได้เลย ถ้าเกิดคุณใช้ Netherite Block เนื่องจากมันหนักมากๆ เหมือนกับบล็อกทองนั่นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นไม้กระทา Netherite Block เนี่ยก็ยังคงโกงอยู่ดี ต่อไปพลังที่ 3 หรือบล็อกที่ 3 ฮะ Command Block Command Block เนี่ยต่างจากบล็อก 2 อันก่อนหน้านี้ที่ผมได้กล่าวไปอย่างสิ้นเชิงนะเนื่องจาก 2 บล็อกก่อนหน้านี้เนี่ยจะเน้นพละกำลังนะแต่ว่า Command Block เนี่ยจะเน้นคำสั่งนะฮะ โดยถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะให้ผมยกตัวอย่างเกี่ยวกับความสามารถของ Command Block ก็จะอย่างเช่น การสร้างบล็อก การสร้างแพลตฟอร์ม การสร้างลูกธนู การสร้างลูกไฟ การสร้าง barrier การสร้างแสงไฟ การลบ AI การจุดไฟ การ TP การจับศัตรูหรือแม้แต่การให้ buff effect ต่างๆ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเจ้า Command Block เนี่ยเป็นหนึ่งในบล็อกที่แบบครบครันจริงๆนะฮะ มีแทบจะทุกอย่างเลย ส่วนข้อเสียของ Command Block เนี่ยก็คือไม่มีนะ ไม่ขยับตัวยาก ไม่หนัก ไม่อะไรเลยนะ ก็คือถ้าเกิดถือไปก็ใช้ได้เลย ก็เรียกได้ว่าเจ้า Command Block เนี่ยเป็นหนึ่งในบล็อกที่มีประโยชน์ที่สุดเลยก็ว่าได้นะโอเคฮะต่อไปบล็อกหรือพลังที่ 4 ท่านผู้ชมน่าจะได้ยินชื่อนี้บ่อยพอสมควรนะก็คือ Minecraft Game Icon Block นั่นเอง เนื่องจากไอ้บล็อกนี้เนี่ยคือแบบมันโคตรโกงนะท่านผู้ชมมันโกงแบบโกงแบบไร้เทียมทานมากเลยโดยเจ้า Minecraft Game Icon เนี่ยผมบอกเลยนะว่าเป็นบล็อกที่โกงที่สุดแล้ว เนื่องจากบล็อกนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับบล็อก Command Block นั่นแหละฮะแต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดอะนะ ก็อย่างเช่นถ้าบล็อก Command Block สามารถแบบวางบล็อกสร้างบล็อกลบบล็อกหรือเปลี่ยนบล็อกได้อะไรอย่างงี้ Minecraft Game Icon ก็ทำได้นะฮะแถมยังมี option ที่เยอะกว่าด้วย โดยเจ้า Minecraft Game Icon เนี่ยมี option หลาย option ที่ Command Block ไม่มีนะก็อย่างเช่น การเสกลำแสง การสร้าง black hole การบิน การสร้างดาบกลางอากาศ การสร้างโล่กลางอากาศ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ Minecraft Game Icon เนี่ยสามารถสร้างบล็อกได้เร็วกว่า Command Block มากๆ เพราะฉะนั้นเจ้า Minecraft Game Icon เนี่ยมันก็เหมือนบล็อก Command Block นั่นแหละฮะแต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรด รวมถึงเจ้านี่เนี่ยมันยังใช้ง่ายกว่า Command Block ด้วยนะ Command Block ถ้าเกิดจะใช้ทีนึงเราก็จะต้องใส่คำสั่งนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดเป็น Minecraft Game Icon เนี่ยแค่เรานึกสิ่งที่เราอยากจะทำนะมันก็จะทำให้ ต่อไปฮะพลังที่ 5 หรือบล็อกที่ 5 Double Minecraft Game Icon โดย King ส้มเนี่ยได้รับ Double Minecraft Game Icon มาจากการที่เขาเนี่ยไปขโมยของ The Second Coming มา
ซึ่งเอาจริง Second Coming ก็ไปขโมยของคนอื่นมาเหมือนกัน
โดยเจ้า Double Minecraft Game Icon เนี่ยผมบอกเลยมันก็ไม่ต่างอะไรจาก Minecraft Game Icon ปกติฮะแค่มี option เสริมที่เยอะกว่าเดิม ตัวอย่างเช่นการปล่อยสายฟ้า การเสกร่างเงา การ duplicate บล็อกอย่างรวดเร็ว การควบคุม projectile ของผู้อื่น การสร้างบล็อกและขยับบล็อกที่เร็วมากขึ้น และไฮไลท์เลยก็คือการดูดตัวละครที่เป็นตัวละครจาก Minecraft รวมถึงการสร้าง glitch ที่เคยดูดลูกชายของคิงส้มไปเขาก็สามารถสร้างได้แล้วเช่นกัน เรียกได้ว่า Double Game Minecraft Icon เนี่ยเป็นไอเทมที่โกงมากๆเลยนะฮะ โอเค ต่อไปเรามาดูมิตรและศัตรูของคิงส้มกันนะคิงส้มมิตรของเขาหลังจากตอนที่ 30 ไปเนี่ยก็คือทุกคนนะส่วนศัตรูของเขาหลังจากตอนที่ 30 ก็คือไม่มี ก็นะเขากลายเป็นมิตรกับทุกคนไปแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ก็คลิปนี้มันยาวเพราะว่าสปอยอะนะ ก็สำหรับตัวละครคิงส้มนี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าหลังจากตอนที่ 30 ไปเนี่ยเขาจะกลับมาโผล่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า แต่ก็อาจจะมีสิทธิ์นะฮะ ก็จะเป็นยังไงก็ลองไปติดตามดูกับแอนิเมชันปะทะ Minecraft นะตอนใหม่จะมาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน